ในเรื่องราวของการท่องเที่ยวค่ะ ภาคเหนือเขาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแต่ภาคอีสานตอนล่างตอนนี้เขากำลังส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีการเกษตรค่ะ
ค่ะ ไปติดตามได้จากคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรได้เลยค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยววิถีชีวิตเกษตรในพื้นที่ภาคอีสานกับผมนะครับ โดยเฉพาะที่อำเภอปากช่อง เขาบอกว่าที่นั่นมีไร่องุ่นไร้เมล็ดนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ชอบรับทานองุ่นนะครับ นั้นเราลงพื้นที่ไปพร้อมๆกันครับ ด้วยความเป็นผู้ที่ชอบรับประทานองุ่นไร้เมล็ดเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับ ผมและทีมงานก็เลยเดินทางมาที่ไร่องุ่นไร้เมล็ดที่บ้านโนนอารีตำบลปากช่องอำเภอเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นไร่องุ่นของนายมิตรชัยเทพบุตร ได้มีการปลูกเอาไว้บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่นะครับ และไร่องุ่นที่นี่นะครับมีรสชาติหวานกรอบอร่อยองุ่นนอกจากจะเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอปากช่องแล้วนะครับ ไร่องุ่นไร้เมล็ดที่นี่ยังเปิดเป็นศูนย์ที่ให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจ และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปเที่ยวที่สวนดอกทานตะวันที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมือง ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ พบว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจพากันมาท่องเที่ยว ชม และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคัก สวนดอกทานตะวันแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่นะครับ และทุ่งทานตะวันแห่งนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ตลอดจนผู้ที่สนใจที่จะเดินทางมาศึกษาภายในทุ่งทานตะวัน ซึ่งก็จะมีเจ้าของที่คอยให้คำแนะนำตามจุดต่างๆ และยังจะได้ชมทุ่งทานตะวันที่ออกดอกอย่างสวยงามเต็มพื้นที่ มาปิดท้ายกันที่บ้านตาติดตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ หลายคนมีอาชีพปลูกดอกไม้ประดับขายโดยเฉพาะดอกเบญจมาศมีทั้งดอกสีเหลือง สีขาว สีชมพู ดอกดาวเรือง คัตเตอร์ และดอกบัวสวรรค์ โดยชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพกันมากว่า 10 ปีแล้ว และยังส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย เพราะส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะคึกคักไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยว แวะเข้ามาเลือกซื้อและแอบถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าวันนี้ยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปท่องเที่ยวสถานที่แห่งใดนะครับ ก็ลองไปท่องเที่ยวสถานที่แบบเชิงเกษตรอย่างนี้บ้างครับ รับรองว่าสนุกแน่ครับ ตอนนี้ไปรับชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพงศิษฐ์ค่ะถ้าไปเที่ยวเหนืออีสานยังไม่จุใจนะคะแต่พาลงใต้ค่ะเพราะช่วงนี้เขาเตรียม